สวัสดีครับ ตุ้มแพรวพาเพลินครับ สวัสดีตอนแลงๆเนาะครับมื้อนี้ผมว่าจะพาพี่พาน้องมาหาใส่แงบเนาะเป็นเสียนอนกินครับ มากับน้องแพรว ยิ้มเปื่อยๆเถอะเนาะ <laughs> ใส่ไปแล้วบ่ต้องมายามมายามทีเดียวเลยว่า <laughs> นี่เนาะครับ พี่น้องเนาะหมายที่เราจะใส่บริเวณนี้เป็นเป็น ที่โน่นครับเอาง่ายๆเนาะที่โน่นที่สูง ข้างๆป่า ผมคิดว่า ช่วงน้ำขึ้นนี่กบเขาอาจจะขึ้นมาบริเวณนี้เนาะครับ เพราะว่าข้างล่างนี่ผมพาพี่พาน้องไปใส่เบ็ดเนาะอยู่หน้าแม่ป่าเนาะน้องแพ้วเนาะ จะเป็นที่ลุ่มครับ ที่ลุ่มละน้ำจะไหลกบเขาอาจจะขึ้นมาข้างบนนี่แหละครับ หมายนี้ผมก็บ่เคยมาใส่เบ็ดบ่เคยมาใส่แงบจักเที่ยเนาะ มาทดลองมือครับพี่น้อง มื้อนี้เขาจะเป็นจังใดมาค่ำจักหน่อยครับเมืองบรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน อุปสรรคเฮาก็คือฝนนี่แหละครับถ้าฝนตก บ่แน่กบก็อาจจะบ่เข้าแงบเนาะ ไปครับลุยเลย เดี๋ยวจะค่ำก่อน
ใส่น้ำคลองน้ำจ้า หมองน้ำ ไหลลงมา ใส่แงบเที่ยใดบรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาจ้า คันอยากให้ฝนตกดีต้องใส่แงบ <laughs> เหยื่อเฮากะ เหยื่อปลาจ้าปลาสับ บ่มีปลาเค็งจ้าปลาสับล้วนๆเลย
ปลาที่เฮา คิดเบ็ดมาได้นั่นล่ะ
จ้าปลาที่เฮาซิดเบ็ดมาได้ตัวน้อยๆ เฮาก็เอามาสับเป็นเหยื่อ ใส่คือเก่าจ้า กวดขี้ตมเฮ็ดลานเป็นแปน ให้เขาได้กินดิน หอมห่วยๆ ไปแล้วบัดนี้ จะใส่ขึ้นไป เทิงพู้นบ่พี่
แม่น หมดละได้ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ
จ้า
ผมไว้มีน้ำ
ใส่แล้วลอกขึ้นไปเทิงพุ่นละจ้า หมู่ใดมีน้ำหงเอาเจาะเอะเจ๊ะเฮาก็ใส่ไป แงบเฮามีแปดหลัง บรรยากาศ ฮะ เจ็ดหลังลดลงเหลือหลังหนึ่ง แงบเฮามีเจ็ดหลังจ้า ลืมไปว่ามันเสียหลังหนึ่ง <laughs> เขาเริ่มออกห่วงแล้วจ้า เขาใหญ่บ่ทันกัน ออกเป็นจุ่มเป็นจุ่ม โอ้บรรยากาศยามมื้อแลง สุดยอดเลยจ้า พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ลมพัดเย็นสวยสวย อยู่กลางทงกลางท่าเย็นสบายจ้า บ่มีแนวบังลม บ่แออัด ได้มองแล้วว่าซั่น <laughs> ไปเบิ่งไม้น้ำกันจ้า ไม้จะงามบ่ ไม้สวยบ่แต่ว่าที่ย่างๆมาแนมเบิ่งนี่มีแต่ไม้สวยๆเด้อจ้า น้ำเอาเจาะ โอ้ งามเลยจ้าหม่องนั้น น้ำหงเอาเจาะเป็นตามีกบคัก
เขาสิอยู่น้ำปลาจังซี่แหละ
อืม เดี๋ยวจะขออนุญาตใส่แง่ไปก่อนเนาะจ้า ฟ้าฝนเริ่มมาแล้ว มื้ออื่นเช้าจ้า เราจะมาลุ้นนำกัน ว่าจะมานบ่มานว่า ฝนจะตกห้ำแงบเฮาบ่ พ้อกันมื้ออื่นเช้าจ้า ขออนุญาตใส่ก่อนจ้า
สวัสดีตอนเช้าๆนะครับได้เวลายามแงบเฮาแล้วเนาะเมื่อคืนนั้นฝนบ่ตกครับฝนพึ่งมาตกช่วงเช้า ค่อนข้างจะแห้งมากๆแล้วครับคุณครับ มืดตึ๊บอยู่ทางพุ่น มากับน้องแพ้วเนาะครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่นี่
มาเสียหง
<laughs> ข้างโฮมอยู่เอาไปพี่น้องไปลุย ขันเฮาบ่มายามก็ย่านน้ำท่วมแงบเนาะครับเพราะว่าเมื่อคืนนั้นบันเทียกบถึกเนาะฝนบ่ตกเลยเมื่อคืนเนาะน้องแพ้ว
จ้า
ไปยามน้องกันครับช่วงเช้าลุยฝนนี่ล่ะ
ไปจ้าไปลุ้นนำกันจ้าพี่ตุ้มนำหน้าไปแล้ว โอ้ อู้อู้ ทั้งฝนทั้งลมเลยจ้า <laughs> มีปะ
ปูตัวนึงแล้ว
อ๋อ
เอาว่าจะไปดอง
ตัวน้อยๆได้ปูตัวนึงจ้า
น้ำเกือบท่วมเพราะว่าอยู่นี่เป็นคลองนะครับ ไปเฮาไปต่อ
ไปต่อจ้า ขันตกซื่อๆบ่ล้มกับใครอยู่จ้า อันนี้ล้มน้ำ เอิดข้างหน้าแหลปึ๊ดเลย ยามกบเลี้ยวก็ จังตกกับใครเนาะ ตกลัดทางกันจ้า <laughs> ไปลุ้นนำกัน เราจะมีแต้มบ่ เมื่อคืนนี้บ่ตกพอเม็ดจ้า มาบึ้มใส่ยามมื้อเช้า จักเงียบอยู่ไสบุน้ำท่วมแล้วบ่
ตัวนี้
ฮะ
ตัวนี้
ตัวหนึ่ง โอ้หมานอยู่หมานอยู่ ตัวใหญ่ปะ
ทำหัวนี่ปัวมือนี่แหละ
โอ้
เฮ้ย พี่น้องเกือบออก
โอ้ยตัวน้อยหลาย แต้มแรกจ้า โอ้ยน้อยคักน้อยแน่เนาะ
ฟ้าตัวพันยังไงวะทั้งนี้ เออมาเบียงเอาไว้ก่อนครับ
อาจจะเป็นลูกลาเพิ่นก็ได้
เงินเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
อาจจะเป็นลูกลาจ้าเอาเก็บหอมล้อมรีบไป
เที่ยว เที่ยวเขาได้ตัวไงเขาจะปล่อย
เอาไปก่อนเนาะจ้า
ก่อน น้อยแล้วจะกินเงียบบ่ได้
เอามัน เอามันใส่ยามไปก่อนใส่ถุงไปก่อน
อ่ะครับ
ไป ปาดทุนน่ะลม ลมแห้งคัก ไปลุ้นน้ำกันอีกจ้า สิหมานบ่หลังนี่ ย่างซ่าแหน่จักหน่อยจ้าเพราะว่า ลมแฮง ประคองห่มไว้ บ่ให้ น้ำถือกล้องเนาะจ้า โอ้ น้ำเกือบท่วมแงบตรงนั้นเป็น จกโลก ฮะมีบ่ อุ้ยมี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  อุ้ยเห็นเป็นดำๆอยู่ โอ้ ป้าตัวบักใหญ่เลย
สองตัวพี่น้อง
คุณอาจ้า คุณน่ะตัวน้อยกับตัวใหญ่คุณน่ะโดดดงเด้งเด้งใส่กันแล้ว โอ้หมานแล้วหมานแล้ว
เก็บตกครับ ว่าแม่นบ่มีกบใหญ่โอ้ย ไม่สิออกก่อน
หมานหมานหมาน โอ้ทางนี้มีกบหลายอยู่นี่ กบน้อยหลายกบใหญ่หัวจะเห็นตัวเดียว
ต้องมีค่ากันไปละเพราะว่า อาจจะมีกบน้อยกบหลาไป นะครับพี่น้องรุ่นนี้ครับ
อืมไปต่อจ้าไปต่อ
สามหลังสามแต้มก็ถือว่าหมานอยู่ด้วยนี่
<laughs> หมานแล้วเนาะ โอ้ลมแฮง ไปลุ้นน้ำกันจ้า ข้างหน้าเฮาจะมีแต้มบ่
โอ้ยนี่
หืม
ครับพี่น้อง
คืออู้คักแท้
เต็มเงียบ
อู้ ไปเบิ่งใกล้ๆจ้า
เต็มเงียบครับ
ปลาสามตัว
พูดอะ
น่ะ โอ้ ปลา
อาญาเลย <laughs> ทางพี่
มันคัก
ว่าจะบ่มีกบทางพี่กบหลายพี่น้อง
อืม
เออ
คักบ่บัดนี้ เต็มอาญะ
อ๋อกันได้จังสีเนาะน้องแก้วเนาะ
ดำจุ่มกุม
ไม่จังสีคือสิคักมาพี่น้อง อย่าออกนะ
<laughs> โอ้ยดีใจแล้ว ได้กินกบแล้วบัดนี้
ได้จังสีสู้หลังนี่คักตะนายเลยแหละนี่
ปล่อยกบน้อยบัดนี้เฮา <laughs> เปิด
กบใหญ่กบเก่าไปกบใหม่ดินี่แต่ว่าไงแล้ว
สะออนสะออน ว้ายไอ้ไอ้
เกือบ
ตกใจจ้าขออภัยในเสียงห้อง
<laughs>
หัวมันประหลอดออกไปน้อยเดียว
เกือบหลุด
เกือบหลุด นักปล่อย
ไปครับไปต่อ
นักปล่อยมืออาชีพต้อง
หมันมันมันมือนี่มัน
โอ้ฝน คุณนะ ไปจ้าไปต่อจ้า แงบเฮาเหลืออีก บ่หลายหลังจ้า เหลืออีกสามหลังเนาะโอ้ เบิด เบิดมือแล้วจ้ามื้อนี้ฝน ใส่ละแงบว้าพุ่นน่ะ ข้างกลางพุ่น ใครแน่แต่น้ำบ่ท่วม มีบ่ <laughs> มีตัวหนึ่ง สงสัยจะเป็นกบน้อย ล้ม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  ว้าย
น้อยคักเลยพี่น้อง
<laughs>
เพิ่งนะ
เขียดตัวนี้นะ
ว่ามันเขียดกบหันละ ดอกข้างน้อยคัก
<laughs> ปล่อยเขาซะ
เอ๊ะ
เขาเป็นไงข้างหน้า เขาสิได้มาหาอยู่หากินอีก ปาดล้มล้มล้ม เบิ่งกันแน่เด้อย่างไปก่อนนั่นปิวไปน้ำล้มนี่บ่ไหวเด้อนี่
ไปแล้วก็มี
<laughs> ว่าเฟี้ยวอ้วนอีก <laughs> โอ้ สองหลังสุดท้ายจ้าเงียบเขา ลุ่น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 
ว่ามันมาน้ำยังบ่ไหลปานนี้เด้
เอากับเมื่อวานนี่บ่มีฝนเนาะ
ไปดองไปดอง
ไปเก็บไป
ตัวนี้จังสิดองแซ่บเนาะครับพี่น้อง
จ้า เขามัน มันปูลายเป็นมันมันขันดอง ปูน้อยดองบ่แซ่บจ้า สูตรปูใหญ่บ่ได้ยัง
อุ้ย โอ้
ฮะ
มุดงูแล้วเนี่ย
อุ้ย ติดปลาไหลมีเกล็ด
โอ้ยมาแดงเลยเนาะบัดเนาะ
โอ้ยใครอยู่บ่ใหญ่ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
งูดังแหครับ
ไปไปไปเข้าไป ทางไฟทางมาเด้อ สงสัยที่เจอเนื้อคู่ ได้งูนี่ สงสัยจะพ่อเนื้อคู่จ้า งูติดแงบ โอ้ล้มล้มล้ม คันตกซื่อๆนี่สิงามคักๆเลยล่ะ แต่ว่าคันล้มนี่บ่ปลื้มปานใดจ้า พุ่นนะป๊าดต้นไม้
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
หืม บ่ออกเลยบ่
ยกมือให้บ่ออกยังบ่ออก
เอาเนื้อคู่กลับบ้านน้ำรถสัน <laughs> เอาให้พี่ตุ้มเอางูออกก่อนจ้า เพิ่นก็ย่านด้วยกันล่ะพุ่นน่ะสั่นดอดๆอยู่ จักย่านงูหรือจักหนาวบ่เปียกบดยอด
ไปแล้ว
ไปแล้วไปไป เหลือหลังสุดท้ายจ้า
ไปฮะ
หลังสุดท้ายท้ายสุด มาเป็นรุ่นน้ำกัน
วาง
จะหมานทรงท้ายปะ ฝนเริ่มบางแล้วแต่ว่าลม นะ ว้าย <laughs> ย่านโฮมปิวแม่นบ่ บ่ได้ย่านแพ้วปิวแม่นบ่ แม่นว่าซั่นโอ้ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เห็นตอนลมพัดอยู่ไปนะ
อืมโฮมหักแท้ๆล่ะ
เรือผมอ่อนปวด เอาผมไปไปตกปลามาพี่น้อง
มันใหญ่ดีจ้ะก็เลยเอามา บัง กันน้ำกันหยังใส่กล้องได้จ้า แต่ว่ามันอ่อน เอา หลังสุดท้ายท้ายสุดจ้า ลุ้นนำกันจ้า สิมีทรงท้ายบ่ฮะ แม่นหยังก็
น้ำท่วมแล้ว
น้ำท่วม อืม
โอ้ใครอยู่บ่มีหยังครับ
น้ำท่วมบ่เป็นหยัง
มันท่วมแต่เมื่อคืนบ่ก็เมื่อคืนฝนก็บ่ได้ตกเนาะ
แม่น
มันตกวางนี่ครับตอนน้ำก็ไหลลงมา
เขา มาบึ้มยามมื้อเช้านี่แหล้ว เอามาเบิ่งนำกันจ้าเฮาสิได้จักตัว
เอาหมานอยู่ดอกพี่น้อง เดี๋ยว หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ห้าหกโตเนาะครับ
โอ้
โอ้ได้การอยู่
คุณน่ะเต็มถุงอัญญาจ้า
เอาไว้ไปเฮ็ดเมนูครับพี่น้อง
ปาด ปูตัวหนึ่ง
แม่น
คัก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 หมานหมานหมาน
ไปบ้านเฮา เงียบบ้าน
ไปจ้า
เงียบ เงียบกินหลังก็โอ้ได้การอยู่ เดี๋ยวนอนกิน
เงียบเกียดหลังกบหกตัว อุ้ยคักคัก
เจ็ดตัวเนี่ยเปี้ยปล่อยไปตัวนึง
โอ้ยจะไปนับเถอะ
เจ๊นอนกินก็สบายอยู่พี่น้อง
<laughs>
เดี๋ยวว่าสบายก็คือว่าสบายแล้วฝนตกครับ
เพิ่นบ่ให้สบายดอก ขออนุญาตกลับบ้านก่อนจ้า พ้อกันอยู่บ้านเฮาจ้า ไปเฮ็ดเมนูเนาะ
เมนูกินแลงเฮามื้อนี้เนาะครับน้องแพรว่าจะคั่วกบเนาะครับคั่วกบใส่ผักกะแยงใส่ผักใส่มะเขือบักแข้ง ลูกโดดครับผักเฮาหลายอย่างหลายแนว ฟ้าหลังฝนครับพี่น้อง ฝนตกเกือบเบิดมือเนาะน้ำหงน้ำน่องไปเบิดเลย มื้อเช้านั้นแห้งๆครับ ตอนเฮาไปยามเงียบ
น้ำมาก
น้ำมากบ่ อืม ขั่วกบก่อนนะครับ
พริกหอมแดง ตะไคร้ กระเทียม พริกสดกับพริกแห้งจ้า เดี๋ยวคั่วจักหน่อยก่อน เดี๋ยวเราจะเติมน้ำปลาร้าลงไป
นิดนึง น้ำปลาร้าเรารู้สึกว่าจะเค็มมากนะครับพี่น้อง
ปลาร้าผู้ใด
<laughs> ปลาร้าแม่เฮ็ดมา <laughs> ปลาร้ามาแต่บ้าน <laughs> อืมเอาน้ำใส่น้ำต้องแพ้ว ไว้แห้งๆเนาะครับ ให้เขาเข้ากันหมดแล้วเนาะ ให้เขาสุกไปนำกันหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะเติมน้ำ
เติมหลายบ่ได้ เดี๋ยวจะคาว
อืม หอมปลาร้า ได้ที่แล้วครับ โอ้หอมหอม ปรุงได้ป่ะน้องแพ้ว
ปรุงเลยจ้า
ปรุงไปเลยครับ
สองโลสิบล้อผงนัว
ผงนัว
รสดีน้อยหนึ่ง บ่ใส่
เซลดีพร้อมบ่
บ่ใส่หลายเพื่อความนัว
อืมจัดไป
อ้าวเฮ็ดแนวกินคันบ่มีชูรสกับรสดีมันบ่แซ่บเด้
งั้นวะ
แม่น น้ำปลา
<laughs> ขาดบ่ได้ติ
ขาดบ่ได้ เติมน้ำไปเลยบัดนี้ เกลือเราบ่ใส่ เราต้องชิมทีหลังก่อน เอ้า หม้อเราคือเดือดข้างเดียว
ไฟลุกข้างเดียว <laughs> อืม
มีไฟข้างเดียวบ่
เอาผักลงไปเลยครับ จะได้สุกไปพร้อมๆกันเนาะกบเฮาก็คั่วพอแห้งแล้วล่ะ
จ้า ผักกับลูกโดด
เนื้อกบนี่ สุกง่ายอยู่นะครับ อืมลูกโดด ลงไป ปีป้อ ปีป้อ นั่งเฮ็ดหยังอะลูก พระเอก เอ็ม วี <laughs> นั่งเบิ่งงัว นั่งเบิ่งงัวหวะ เอิ้นบ่หันเสยตุยหั่นน้อ
ใส่ผักลงไปเลยจ้า ผักกระเนียงกับผักไซ
ผักไส้ มันผักไส้บ่
ผักไซ
ผักไส้สนุก
ผักไซ
ผักไส้
หย่อนมาละ คนจักหน่อยกัน
กินข้าวแลงนำกันครับ โอ้นะ ขัวกบอ่อมกบอันเดียวกันแล้วครับพี่น้อง หอมห่วยห่วย
น้ำเอาเจาะบ่ได้ซดฮอดน้ำ
<laughs> ตำบักหุ่งน้องแพรวมื้อนี้มีขนมเส้นพร้อม ขาดบ่ได้ครับ
ตำบักหุ่งปูดอง
ใส่ขนมเส้นนี่เข้ากันไปยังเนาะ
ปูดองรอบนี้แซ่บแซ่บเพราะว่าโตใหญ่
อืมมันมันบ่
มันแซ่บ
อืม ที่มึงดูเสือ แซ่บบ่อ่อมกบ <laughs> ยังได้บัดนี้
เฮ็ดให้ได้กินแม่
<laughs> คือว่านี่แหม <laughs> เป็นหยังบ่กินกบติ
กินผู้ใดว่าบ่กิน
ว่าเสียงสูงพี่น้องฟังก็ได้ เอาสิเมืองสมก็เป็นเสือนอนกินได้เป็นหยังไม่ว่าเป็นเสือนอนกิน
เปียกบัดยอดจ้ะ
เสือนอนกินก็ได้หลายเติบอยู่แล้วครับ มือหมานมือบอเนาะครับพี่น้องก็จังซี่แหละครับการหาอยู่หากิน เป็นเรื่องธรรมดา
แซ่บแซ่บ
เห็นบ่ ใส่ผักหลายๆหน่อยเนาะโอ้แห้งหอม มือหมานมือบอมือได้หลายก็เป็น โชคดีของเฮา มือได้น้อยก็กินน้อย
มื้อนี้ มื้อนี้ได้หลายได้มื้อนี้ต้องหกตัว
อืม อันนี้เฮาเฮ็ดบ่เบิดนะครับพี่น้องเฮ็ดแค่สองตัวหนึ่งอีกสองตัวแบ่งให้น้ากินนำ <laughs> น้าอยากกินกบซั่นเอาเลยไปให้น้าไปป่นนำ อืมคุยเอาคุยเอา
หอมปูดอง
หอมบ่ ช่วงนี้เฮาก็พิจารณาว่ากบอยู่ไสเอาเนาะครับพี่น้องเนาะ หาลางเที่ยเฮาไปใส่ข้างล่างเออน้ำไหลบ่มีกบเฮาก็คิดเอาว่าเขาจะมาอยู่หม้องใด ว่าพื้นกบนี่หลายแท้ๆล่ะครับเพราะว่าน้ำทงไร่ทงนานี่ตอน ฤดูฝนมาใหม่ๆตอนที่เขาไข่เนาะ บ่จับเนาะครับพี่น้องปล่อยให้เขาไข่เนาะ บ่อึดบ่อยากดอกครับเพียงแต่ว่าเราจะนำจับเขาได้บ่เท่านั้น <laughs> ว่าเขาจะอยู่ไส รอบหน้าจะพาน้องแพ้วไปใส่เบ็ดลองเบิ่งไม้เก่าละเนาะ คันเที่ยเขากินดีเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าเราบ่ทันได้ไปใส่เบ็ดไม้จักเที่ยครับพี่น้อง
ไม้งามเนาะ
แม่น
อืมเป็นตะกบลาย
น้ำเอาเจาะไอ้แจะดีน้ำขังคันแท้คัน เขาอาจจะออกมาจากป่าก็ได้เพราะว่าน้ำท่วมเขาเข้าไปซ่อนอยู่นำใบไม้
<laughs> เผ็ด
<laughs> เผ็ดจังได้ใส่พริกจักหน่วยเจ็ดแปดหน่วย
แต่แซ่บเด้ตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ดแซ่บ
เออ อ่ะกินกินกิน นอนมาลูก ฮะ ปีโป้นี่หกโมงแลงหรือว่าสี่โมงห้าโมงนี่อยากนอนแล้วเนาะครับเป็นนิสัยของเขาเนาะ
เด็กน้อย
ตาเสื่อมๆแล้ว เด็กน้อยก็จังสิล่ะ
เด็กน้อยนอนหัวค่ำ
แอลหิวแอลอยากกินกินแล้วก็นอน มื้อนี้ตุ้มกับน้องแพ้วก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและให้กำลังใจตุ้มกับน้องแพ้วมาอยู่สม่ำเสมอครับ ตุ้มกับน้องแพ้วก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ